สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะ เข้ามา ติดตามหุ้น จีนบ่าย Vip เนาะ เอฟ ซี เข้าใจแล้วล่ะ บ่ต้องบรรยายหยัง ยาวดอกแค่ว่าลงให้ เอฟ ซี เห็นก็โอเคละ ถือว่าติดตามเนาะ ข้างบนเป็น ไอ ดี ไลน์เลย เอฟ ซี เขาเป็นนักเล่นนักลงทุนเขามา ที่เขาทาง ไล่คิวบาร์โค้ดเขามา เขาสิแปะลิงก์ไล่ไว้ให้เนาะ มื้อนี้ก็ เอฟ ซี เฮาก็สิโชคมัน อยู่ดอกมื้อนี้ พอเซียนซูวางเลขไว้ โอเคอยู่ เข้ามา เอฟ ซี มักชอบก็ เข้ามาเนาะบ่มักเข้าก็ผ่าน กดผ่านเลย เอฟ ซี เขาไล่มาเด้อพี่เด้อเพราะว่า หวยหุ้น เป็นฮานอย ลาวสตาร์ เฮาก็สิไปลง ใน ช่องไลน์เบิดเนาะ มื้ออื่นนี่ สิบ่มีทาง YouTube เด้ เอฟ ซี เข้ามา เพราะ YouTube เฮาสิเฮ็ด แบบว่า เปิดอยู่ลงอยู่แต่สิมีน้ำไม้ลงนะ ถ้ามีอิหยังลงก็เดี๋ยวจังค่อยเข้ามาเบิ่ง ข้างบนนั้นเป็น ไอ ดี ไลน์ของเซียนซาวเด้อ เอฟ ซี